สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของความตาย เรื่องเล่าผี และความลี้ลับแบบไทย ๆ ที่ทั้งน่ากลัว เศร้า และลึกซึ้งนะครับ วันนี้ผมกับมายมีเรื่องเล่าสุดพิเศษเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่หลอน ไม่ใช่แค่ผีโผล่มาหลอกให้ตกใจเท่านั้น แต่มันเต็มไปด้วยอารมณ์ ความรัก ความเศร้า และความหมายของการอยู่และการจาก เรื่องนี้มีชื่อว่า หลงวนในแดนสลัวครับ เนื้อเรื่องเล่าถึงธีร์ ชายหนุ่มที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุโดยไม่รู้ตัว แล้วตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเองเหมือนทุกอย่างยังปกติ ธีร์เห็นมาลีแฟนสาวของเขา แต่เธอกลับมีสีหน้าเศร้าเสียใจแบบแปลกๆและดูเหมือนไม่รับรู้การมีอยู่ของเขา ธีร์พยายามใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่มันกลับค่อยๆ เปิดเผยความจริงว่า เขาได้ตายไปแล้ว และสิ่งที่เขายังอยู่ตรงนี้เพราะมีบางสิ่งในใจที่ยังค้างคา เขาได้พบกับวิญญาณดวงอื่น ๆ ที่ล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง ได้พูดคุยกับหลวงตาสมบุญผู้เข้าใจความตาย และได้ย้อนกลับมามองความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมาลี ในมุมที่เปลี่ยนไป เรื่องราวจะพาเราไปสำรวจว่าอะไรคือสิ่งที่รั้งคนไว้ในโลกใบนี้ แม้กายจะดับไปแล้ว หัวใจยังผูกพันอยู่ ไม่ เราเปิดเรื่องด้วยอุบัติเหตุที่น่าตกใจแล้วก็ค่อยๆดำเนินไปสู่ความลึกลับปนเศร้าแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่คนคนหนึ่งจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองตายแล้วอะ
คือมันหลอนแบบไม่ต้องมีผีโผล่มาเลยนะพัดแค่แนวคิดว่าคนคนหนึ่งยังใช้ชีวิตตามปกติ แต่ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครได้ยิน คือเรารู้เลยว่าเขาตายแล้ว แต่วิธีที่เรื่องเล่าให้ธีร์ค่อยๆสังเกตเห็น ความผิดปกติรอบตัวมันก็ค่อยคลี่ออกทีละนิด ชวนให้ขนลุกและสะเทือนใจไปพร้อมกัน และที่สำคัญคือมาเลียเองก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก เท่ามันเหมือนคนที่รู้สึกได้ว่าธีร์ยังอยู่ แต่ไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้โดยตรง ซึ่งมันสะท้อนถึงความเจ็บปวดของการสูญเสียได้ลึกมาก
ใช่ แล้วตอนที่ธีร์เห็นภาพตัวเองในกระจกที่มีเลือดไหลลงมาจากหัวนั่นน่ะ มันไม่ใช่แค่ฉากหลอนนะ แต่มันเป็นจุดที่ทำให้ธีร์เริ่มตระหนักว่าเราตายแล้วจริง ๆ มันเป็นการเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ แล้วการที่เขาได้คุยกับหลวงตาสมบุญก็ยิ่งทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปอีกระดับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกแล้ว มันเป็นเรื่องของใจที่ยังยึดติด
หลวงตาสมบูรณ์นี่คือเหมือนแสงนำทางในความมืดเลยนะ เขาไม่ได้บอกให้ธีร์ไปสู่สุคติคือทำพิธีอะไรเลย แต่เขาพยายามทำให้ธีร์เข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน คือเรื่องนี้พูดถึงความตายอย่างมีปรัชญามากๆนะ แล้วการที่ธีร์ยังไม่ไปไหน ไม่ใช่เพราะเขาต้องการหลอนใครเลย หรือผูกอาฆาตอะไรเลย แต่เพราะเขายังรักมาลีแล้วยังมีบางอย่างที่เขาอยากพูดแต่ยังไม่ได้พูด
ใช่ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากคือ เขาไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองด้วยการไปเกิดใหม่อะไรแบบนั้น แต่เขาเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่ทำให้ใครเจ็บปวด แล้วก็ไม่ฝืนใจตัวเองเหมือนที่ผ่านมา เขาเริ่มมองมาลีจากระยะที่ห่างขึ้น เริ่มเข้าใจว่าการรักใครสักคนไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่กับเขาตลอดไป แต่มันคือการปล่อยให้เขาไปได้ด้วยใจที่สบาย และผมว่านี่แหละคือจุดสวยงามของเรื่องนี้
และตอนที่มาลีเขียนจดหมายถึงธีร์ทั้งที่เธอไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่า แต่เธอก็เขียนด้วยใจจริงนะ ฉากนั้นทำให้เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูดออกเสียงเสมอไป บางครั้งความรู้สึกก็สามารถส่งถึงกันได้จากใจจริง ๆ และธีร์เองก็ได้ยินคำเหล่านั้นแม้มาลีจะไม่รู้ก็ตาม
จริงมากและสิ่งที่เจ็บปวดพอๆกับการตาย ก็คือการที่ต้องจากกันโดยยังมีคำที่ไม่ได้พูด เหมือนธีร์ที่จากไปโดยไม่ได้พูดคำขอโทษ หรือบอกลาครั้งสุดท้าย แต่สุดท้ายเขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเขายังพูดได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครได้ยิน เพราะมันไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่มันคือการคืนความสงบให้กับตัวเอง
พัดแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบลงด้วยการไปไหน แต่จบลงที่ใจของธีร์ที่ยอมรับความจริงได้แล้ว ซึ่งมันแปลว่าเขาอาจจะยังอยู่ที่เดิม แต่เขาไม่หลงอยู่ในความเจ็บปวดอีกต่อไปนะคะ เหมือนเขาเลือกที่จะอยู่ เพื่อเฝ้ามองแบบเงียบๆด้วยใจที่สงบ
เห็นด้วยมาก แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คนดูหลายคนคงรู้สึกได้ว่า บางครั้งการจากลาไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ มันทำให้เรารักในรูปแบบที่ต่างออกไป และจงรักให้พอก่อนที่คำบางคำจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกต่อไป
ใช่เลยและสำหรับใครที่กำลังคิดถึงคนที่จากไปหรือมีอะไรที่ค้างคาในใจ เรื่องนี้อาจจะช่วยให้คุณได้คิดได้ทบทวน และบางทีอาจจะปล่อยวางได้เหมือนที่ธีร์ทำค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องหลงวนในแดนสลัวนะครับ แล้วถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่าเต็มๆแบบเต็มอารมณ์ เสียงบรรยายชัดเจน สะเทือนใจทุกจังหวะ อย่าลืมกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยครับ
และถ้าอยากติดตามเรื่องเล่าผีหลอนๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ
พวกเราสองคนพัด
แล้วไมค์ขอลาไปก่อนเจอกันในความมืดของเรื่องต่อไปค่ะ